สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราอยู่กันในหน่วยคมนาคมนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคมนาคมคืออะไร เอ๊ะ เด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ คมนาคมนะคะเด็กๆ หมายถึงการเดินทางติดต่อสื่อสารกันไงล่ะคะเด็กๆ เวลาเด็กๆนะคะ ไปโรงเรียนนะคะ เด็กๆใช้อะไรไปโรงเรียนคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ขับรถยนต์ไปส่ง หรือบางคนมาทางเรือใช่ไหมคะ อย่างนี้ล่ะค่ะที่เขาเรียกว่าการคมนาคมนั่นเองค่ะ เด็กๆคะการคมนาคมแบ่งออกเป็นกี่ประเภท มีใครรู้ไหมคะ วันนี้ Kru_In จะพาเด็กๆไปหาคำตอบกันค่ะ ว่าการคมนาคมเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภท เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะเด็กๆ
คมนาคมสามทางจำให้มั่น ทางบกนั้นรถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย คมนาคมสามทางจำให้มั่น ทางบกนั้นรถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย คมนาคมสามทางจำให้มั่น ทางบกนั้นรถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย
เย้ เพลงก็จบไปแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ จากบทเพลงเด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าการคมนาคมหรือการเดินทางเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ทางคะ แบ่งออกเป็นสามทางใช่ไหมคะเด็กๆ ทางอะไรบ้างคะ ทางที่หนึ่งคือทางอะไรคะ ทางอะไรคะ ก็คือทางบกใช่ไหมคะ ส่วนทางที่สองทางอะไรคะ ทางน้ำนั่นเองนะคะ ส่วนทางที่สามคือทางอะไรคะ ทางอากาศนั่นเองค่ะเด็กๆ ทางบกก็อย่างเช่น รถยนต์จักรยาน รถจักรยานยนต์ใช่ไหมคะเด็กๆ ส่วนทางน้ำก็คือเรือต่างๆใช่ไหมคะเด็กๆ ส่วนทางอากาศก็จะมีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์จรวดใช่ไหมคะสำหรับงานในสัปดาห์นี้นะคะ Kru_In จะให้เด็กๆวาดรูปยานพาหนะหนึ่งรูป เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะอัดคลิปบอก Kru_In ว่ายานพาหนะที่เด็กๆวาดคือยานพาหนะที่ใช้เดินทางทางไหน อย่างเช่น Kru_In วาดรูปรถยนต์ Kru_In ก็บอกว่า รถยนต์เป็นยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางทางบกนั่นเองค่ะ เด็กๆเข้าใจไหมคะสำหรับสัปดาห์นี้ Kru_In ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าเช่นเคยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ